เริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำไก่ทอดกันนะครับ เริ่มจากเตรียมแป้งไว้ เดี๋ยวเราไปดูไก่กันนะ ไก่ที่เราหมักไว้ นี่นะครับ ไก่ที่เราหมักไว้คือ ไก่ทอดสูตรพริกลาบ โอ้โห นี่ดูแซ่บมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มทำกันนะครับ เดี๋ยวตั้งไฟพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับตัดเข้าโฆษณาครับ
เริ่มแล้วนะครับ นี่เชฟหนึ่งกำลัง
Take สอง take สองแล้ว
จะ
take สอง take สอง
สตาร์ทเตาแล้ว
เอาไม่ลงไม่นับอะไรเลย
ยังอันนี้กูมั่งดิปล่อยกูมั่ง
กว่ามันจะร้อน เดี๋ยวรอมันร้อนก่อนไหม
หนึ่งสองอันนี้เริ่มเติมน้ำมันลงไปแล้วนะ
ติดตามพี่ เป็นคนที่ห้าที่กดติดตาม
เติมน้ำมันของอะไรนะ
เปิดจริงเลย
เติมน้ำมัน
น้ำมัน
ผมจะได้กดตาม
เติมน้ำมันของใครนะ
อะไร ชาลีอะไร
ไอ้ไมโคร
โอเคของไมโคร
โอ้โห อันนี้เดี๋ยวเราตัดภาพจากเตาถ่านของพี่นุกนะแล้วก็
เป็นทายา
จะเห็นนี่แล้วเดี๋ยวมาที่
ทคนสุดท้ายของเชฟหนุ่ม
เชฟหนึ่งเชฟหนึ่งเขากำลังจะ ทอดไก่นี่เรามาแล้ว
ทายาทคนสุดท้ายของเชฟหนุ่มที่เคยฝากผลงานไว้
ครับก็หลังจากที่เรา
ในเสื้อใครเนี่ยเสื้อหนึ่งวะ
คลุกไก่กับแป้งเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เนี่ยน้ำมันก็ร้อนแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาลงน้ำมันเลยนะครับไปดูกันนะครับ
โอเค
ยังไม่ร้อนมากนะครับ
ยังไม่ร้อนครับ
เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงอันนี้ชิ้นนี้เทสก่อนนะครับ
โอเค test ก่อน test ก่อนโอเคเอาตั้งถ่ายไปเรื่อยๆ
พอเหลืองๆแล้วก็เริ่มอันนี้อีกรอบหนึ่ง
อันนี้เริ่มได้แล้วนะไก่ทอดฝีมือเชฟหนึ่งโอ้
สวยไหมสวยไหม
โหใช้ได้สวยอยู่นะเนี่ย นี่ขนาด ไฟไม่ค่อยสว่างนะรู้เลย
วันนี้พิธีกรพูดเองแล้วอ่ะ
ต่อไปมึงก็ไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวกูพูดเองเลย
ได้
อันนี้
ตามธรรมชาติเลยนะ
คุณหนึ่งนี่เขาเริ่มเชฟหนึ่งนี่เริ่มแล้วนะเริ่มแล้ว
เงียบเงียบ ทำอย่างเดียว แกอยากพูดอะไรแต่แกก็พูด
แล้วพี่เอาตัดเข้าเพลงช่วงไหนเพลง
เอาเพลงดังหน่อยเฮ้ยเปิดเพลงหน่อย
ไม่เพลงหมายถึงว่าเพลงรายการเลยมีไหม
อ๋อเพลงอะไรมีเดี๋ยวไปตัดให้
เป็นเพลงหนังโป๊ยุค 90 ที่เขาชอบเปิดกันเพลงช่อง
ที่วิ่งริมสระ
เป็นไงบ้างครับเชฟตอนนี้คือไก่ได้ตามคุณภาพที่คุณต้องการเนี่ยครับ
ได้แล้วครับเริ่มได้แล้วผมว่าตอนนี้น่าจะกรอบกำลังพอดีเลยฮะ กำลังสวยๆเลย กลิ่นพริกลาบนี้หอมอบอวนไปทั่วท้องนาเลยฮะ
ท้องนาเลยครับผมแพนกล้องดูซะหน่อย ท้องนาเลย
ตอนนี้พระจันทร์ก็กำลังสวยงามด้วยครับ
ถ่ายนะไม่งั้นถ่ายเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้
เชฟพลาดเชฟพลาด
ช็อตหลุด
อ้าว
ไก่เกือบกระเด็นหล่น
อุ๊ยตายแล้ว
ครบ
น้ำมันร่วงนี่ น้ำมันร่วงลงไหมนี่
นี่คุณคนใต้หรือเปล่าเนี่ยเชฟคนนี้
คุณนคร
นครอะไรครับเนี่ย
นายก ถอดเสื้อพี่มาเช็คก่อนก็ได้
นี่ชุดแรกเลยนะเอ้ยเหงื่อเต็มเลย
ไหนเสื้อไหนกระเป๋าพี่มันก็เปียกไปแล้วพี่ก็เอา
นี่ทิชชู่ผมเตรียมไว้แล้ว
ทิชชู่เช็ดไก่เนี่ยเหรอ
เช็ดน้ำมันเนี่ยเมื่อกี้ น้ำมันร่วงเนี่ย
มันร่วงนะเฮ้ยระวังเดี๋ยวมันล้มใส่ตัวเนอะ
เดี๋ยวไปเติมไก่มา
ออกเสียงยังไง น้ำมันหลวง